เครื่องมาข้างล่างช่างเรกฮะ สตันท์แมนของเรา ชันสุดๆ นะ คนอื่นไม่มีใครกล้าดันนะ เหลือช่างเรก เทพครับ เทพ เทพจริงๆ ผู้ชายคนนี้ เทพไหม เทพไหม คนอื่นอะ ใคร เบยะ เบ ฮะ ไป ไป ถึงฝีไม้ลายมือเห็นแล้วพันพรือ ฮะ เห็นที่บันเทิงเลยเดียวพันพรือ เดินแทนนั้นดูท่าน
เดี๋ยว เล่เขา เล่เขา
<laughs> พี่ชาติควบรถสูตร CR 125 ควบมาแล้วฮะ เสียงลั่นๆ นะ พี่ชาติ เสียงลั่นๆ นะ โอ้ย โอ้ย จอดก่อน จอดก่อน เซฟไหมที่ดีเฮ้ย CR รอบสองนะฮะ สูตร เฮ้ย เฮ้ย เหินมา เหินมา เหิน เสียหลักแล้ว มาแล้วพี่ชาติ รอบสาม รอบสาม สูตรนะ เลี้ยงคันเร่งยาก สูตร เอา เฮ้ย เฮ้ย เสียหลักแล้วครับ
เสียหลักเพราะต้นไม้
ไปติดอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ บังมุดลงไปแล้วนะครับ รอดันขึ้นนะครับผม ชันนะครับ ไว้ว่าไม่ชันผมเถียงนะครับ รถกำลังหมดแล้วนะครับ ไปได้อีกครับ ไปได้อีก ไปแล้วนะครับ พี่ชาติ โอ้ รถยกล้อทิ้งรถเลยครับผม ทิ้งรถเลย
มาแล้วนะครับ ฝนมาแล้วนะครับ ฝนมาแล้วครับ รถบินแล้วนะครับ <laughs> เก็บยกรถเลย เก็บยกรถเลย
ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ ซีโร่คันนี้นะครับ ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ ขึ้นเลยนะ